นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ยอดเยี่ยมไม่มีที่ติ เป๊ปแฮปปี้ฟอร์มแมนซิตี้บุกทุบไลป์ซิก เป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมสมองเพชรของแมนเชสเตอร์ซิตี้เผยสุดมีความสุขที่เห็นฟอร์มลูกทีมที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมบุกชนะอาร์เบไลป์ซิก สามประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี เมื่อวันพุธที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดฉากได้อย่างสวยหรูเมื่อได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากฟิลโฟเดนในนาทีที่ ยี่สิบห้า หลังจากนั้นโลอิสโอเพนดายิงตีเสมอให้เจ้าบ้านเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในช่วงต้นครึ่งหลัง อย่างไรก็ตามแชมป์เก่าเดินเครื่องเต็มสูบและได้อีกสองประตูจากคูเลียนโนเบเลสนาทีที่ แปดสิบสี่ และเชอร์มี่โดกูช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จบเกมเรือใบสีฟ้าเก็บชัยชนะได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งทำให้พวกเขามีหกแต้มเต็มรั้งจ่าฝูงกลุ่ม จี เหนียวแน่นโดยเป๊ปเปิดใจว่าผมรู้สึกดีจริงๆเราเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อในทุกๆตำแหน่งโอเคเราอาจผ่านบอลเสียไปบ้างในช่วงครึ่งหลังแต่นั่นเป็นเรื่องปกติหลังจากผ่านไปห้านาทีเราก็กลับมาสู่เกมพร้อมกลับผ่านบอลได้มากขึ้นและเมื่อทีมสามารถทำได้แบบนี้หลายๆอย่างที่ยอดเยี่ยมก็จะเกิดขึ้นในเกมการเล่นของคุณทุกๆคนทำผลงานได้สมบูรณ์แบบมากๆสำหรับประตูที่อัลวาเรสทำได้นั้นนายใหญ่ชาวสเปนิชกล่าวว่ามันไม่ใช่ประตูแรกที่คูเรียนยิงได้ผมชอบนะเพราะนาธานอาเก้คูเรียนและเชอร์มี่โดกูลงเล่นเป็นตัวสำรองด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแม้พวกเขาจะไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนักก็ตามเราพอใจจริงๆขณะเดียวกันกวาร์ดิโอล่ายังได้กล่าวชมลิโก้ลูอิสแข่งดาวรุ่งวัยสิบแปดปีว่าเขาน่าเหลือเชื่อมากๆเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมผมเป็นผู้จัดการทีมมาหลายปีและก็โชคดีที่เคยซ้อมกับหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกที่บาร์เซโลนาอย่างลีโอเนลเมสซี่เขาอายุสิบแปดปีเล่นได้สี่หรือห้าตำแหน่งเขามีทุกอย่างเขาเป็นนักเตะที่น่าอัศจรรย์ที่สุด และนี่ก็เป็นความปลาบปลื้มของป๋ากับฟอร์มการเล่นของลูกทีมในนัดที่ซิตี้บุกทุบไลป์ซิกสามประตูต่อหนึ่งงานนี้ป๋าก็คงจะยิ้มไม่หุบไปอีกหลายวัน แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใครหากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงานและช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆต่อไปยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับหากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน